เอายังพี่ รุ่นผู้สูงอายุครับ เอ้ายังไง
จะตีกันทำไม
โอ้พี่ข้างบนโคตรเย็นอ่ะ
อ๋อพี่ต้นน้ำพี่ต้นน้ำ
แม่งไม่โดนเชือกเนี่ยพี่ผมบอกให้ โดนเชือก
เรียน
สายแท็กครับสายแท็กมีปัญหาครับสายแท็ก รถ หน่วยกู้ภัยไปด่วนเลยครับ
ไปไหนอะนู่นอะ เราได้ที่คนนี้มาคนที่หนึ่งแล้วนะคะเนี่ย
เอาให้พี่ไป
ลำดับที่สองตามมา
ลงโดนแล้วลง เฮ้ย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 
วางดิ
ชนขึ้นขอบแท็กขึ้นขอบแท็ก เอากู้ภัยกู้ภัยเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ย
ขนมจีบซาลาเปามาแล้วจ้า
และลำดับสุดท้ายคือประธานของเรา ประธานมีดิฟด้วยพี่คมมีดิฟ
อารมณ์ล้วน
จบยัง